ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้มาอยู่กับอาจารย์แย่ครับพี่ขาวครับดูครับสไตล์การตักของพี่ขาวครับ วันนี้อาจารย์ขาวจัดเองครับ อาจารย์แย่ครับ วิ่งสบายๆครับ กินดินครับ บรรยากาศกำลังพอดีพอดีเลยครับ บรรยากาศดีๆครับ โอ้ตักบุ่มครับ อ๋อ แบบนิ่มครับโอ้โหไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งแบบสบายๆครับ พาไปนั่งแมคโครครับ อาจารย์ขาวครับ
โอ้โห
จัดให้ครับ
อย่าเพิ่งเรียกอาจารย์เลย
อาจารย์เลยครับขับแมคโครเป็นนี่ต้องอาจารย์นะครับ
<laughs> ไม่อย่างนั้นแล้วพี่
สำหรับ ปรมาจารย์ครับ ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ดูครับโอ้โห
<laughs> กระตุกบางนิดหน่อย <laughs> โอ้โหพี่มาเที่ยงรอ
ทั้งวันเลยไหมพี่
ฮะ
ทั้งวันเลยไหมวันนี้
เมื่อเช้าเนี่ย พักนึงใหญ่ๆ ก็ตอนเช้าแล้วพี่แต่ว่าอย่างว่าไอ้ ก็เพิ่งปั้นให้เขาเนี่ยมันเอียงเนี่ยมันเขาไม่เอา
ครับ
เดี๋ยวเราก็ปั้น
ทำสารเหรอพี่เนี่ย
เดี๋ยวปั้นขอบทิ้งไว้พี่ไงเอาเท่านี้ดีกว่าพี่มันทุเรศไอ้นั่นมันสูงกว่ากันเยอะงี้วะละ มันก็ไม่ดีไม่ดูไม่ดีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราซื้อท่อมาใส่เราก็ปั้นขอบทิ้งไว้ก่อน กำลังลากให้พี่ไงก่อน
ครับ ดูอาจารย์ขาว ถ้าไม่เก่งจริงนี่ขุดสระไม่ได้เนาะโอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่หรอกพี่ <laughs> สุ่มๆไปงั้นเนี่ยผมอะ
เอาจริงพี่
<laughs> เขาใช้ก็ต้องทำนะ
โอ้โหขับมันเลย ยอดครับ
มันก็ไม่อย่างนั้นหรอกพี่
ดูมุมนี้บ้าง ในเก่งแมคโครครับ เหมือนขับเองเลยโอ้โห สุดยอดครับ
มันไม่คือ
โอ้โห
ไม่คือเราก็ต้องไม่คือนะพี่
ครับ
นี่วะ แต่ปากนี้นะ
สเต็ปอาจารย์ขาวจัดให้ครับดูครับโอ้โห
เดี๋ยว
ในคนละประมาณ2 เที่ยวไหมพี่6 โมง
ที่ไหนพี่
ไอ้6 โมงอะพี่ครับวันนี้
วันเนี้ย ฮะ ทำไม
ถึง2 เที่ยวไหมพี่ตอนนี้5 โมงแล้ว
อีกได้พี่มันมาเมื่อเช้าแล้ววันนี้มันก็น่าจะ
เนาะ แต่ที่ลงนี่ลงง่ายนะพี่เนาะ
ลงง่ายพี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยลงเลยครับ เสียวมากเลยอาจารย์แย่ลงเขา
เนี่ย
เดี๋ยวแบบไม่ต้องเบรกเลยโอ้โหตั้งหลักไม่ทันเลย
นี่ อยากจะเล่าให้ฟัง
โอ้สุดยอดละ
ผมไป เมื่อวานซืนนะเมื่อวานแล้วเมื่อซืนที่อยู่บ่อแล้วนะ ขึ้นไม่ไหว
เลย
ตั้งแต่หัวเนินยันท้ายอะพี่
ดู หันหน้าไปพี่
ไหลลงอะ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยอาจารย์นะหน้ามาหน่อย
อายเขาพี่ ไม่ไหวแล้วกึ่มแต่เช้าแล้ว พวกให้เล่นแต่เช้าแล้วโอ้โห ข้าวกินไม่ได้เลย เหล้าดิพี่สามกลมเนี่ยยังอยู่อยู่นะ ไม่กินก็ไม่ได้เอาเขาเอากันทุกคนเลยหมด เที่ยงต้องลงงานบ่ายไม่ได้โดนด่าเป๊ะ
เออ
หายแล้วเนี่ยหายแล้วผมมึนหมดเลยผม
กินข้าวไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ตัวแดงแป๊ดเลยพี่รอลาบไก่โหไอ้โต้งไปเลย พวกเลี้ยงไก่แล้วบอกเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเลี้ยงหมูอีกอะ
โอ้โห
โอ้
สุดยอดอะ กี่วันเสร็จเนี่ยพี่
เขาพี่ผมต้อง5 ไร่นะ
โอ้ แสดงว่าสระใหญ่เลยเนาะ ใช่ไหมพี่
มันไร่นึงอะพี่นู่นใช่ปะแล้วก็ไปนู่น
โอ้ที่ว่าปั้นไว้นี่ใช่ไหมพี่
เนี่ยติดขอบเนี่ยพี่เนี่ยแต่ว่าเราถากให้มันเหลือแค่เท่านี้คร่าวๆไว้ก่อนนะ
อืม บ้านเขาน่าอยู่เนาะ
โอ้โหพี่โคตรสวยเลยข้างในอะผมชอบที่ผ่าย
เข้าท่าเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยโอ้พี่ขายของตลาดนัดเนี่ยคันนี้เออใช่
ใช่เลยเป๊ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ขายพวกไก่พวกอะไรเนาะ
นั่นแหละพี่
เออผมว่าแล้วเคยเห็นรถอยู่คันนี้ วันนี้สงสัยไม่ออกนัดเนาะ
ผมบอก กำกึ่งหมดแล้วหลังนึงอะซื้อมาเอาได้ไงหลังนึงล่อไป 3 กลมอะโอ้โห
อืม โอ้โห บังคับให้ผมกินบอกกูไม่กินเหล้าพี่ <laughs> เอาทำไมไม่เอาพี่
ไม่ไหวแล้วอะพี่ผมพอแล้วขาวก่อนไปอีกทีนึงโอ้โหจะแย่แล้วพี่
พี่ก็บอกคนขับไม่คอยเรียกไม่ได้เลยไม่เอาเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วพี่เรากินเยอะก็ไม่ไหวแล้ว
พี่ เทอย่างนี้เลยอะ ไม่ไหวผมไม่สู้แล้วอะพี่แง่ชักไอชิบหายมึงแดงผมก็สะกิดแป๊บให้กลับให้สะกิดแป๊บให้แพ้กลับเพราะว่ายังไม่ไหวแล้ว
โอ้คนขายของตลาดนั้นนี่สุดยอดอยู่แล้วพี่กินแบบโอ้โห
พี่จริงว่าเขา บอกบ้านผมถ้ากินทีกินเป็นลังเลยพี่จริงๆพี่ไปเปิดไม่ไหววะ
อืม โอ้
ยอม
เลี้ยงแพะด้วยเนาะเรื่องตรงนั้นโอ้เข้าท่าเนาะบรรยากาศ
หน่อย มีไก่ป่าอีกนะ
เลยโอ้บรรยากาศสุดยอดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าดีนะเขาบอกถ้าไม่นอนก็กลับบ้านได้
มีหลังเดียวใช่ไหมพี่เนี่ย
รถไฟ
เอ้าอันนี้เป็นหมู่บ้านเหรอพี่
นี่หมู่บ้านอะไรวะพี่นะ
อ๋อเป็นหมู่บ้านนี่เนาะ
หมู่บ้านผาอีผาแตกพี่
อ๋อเป็นหมู่บ้านอ๋อแสดงว่าออกมาอยู่ข้างนอกเลยเนาะเออบรรยากาศดีมาอยู่อย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ โหโคตรพี่บ้านเขาโคตรสวยเรื่องไหนนะ
ดูครับ บรรยากาศที่สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยววันหลังพี่มาถ่ายรูปใหม่นะแล้วพี่จะรู้ว่าเออเฮ้ย
<laughs>
สระมันใช่หรือว่าแน่
กี่วันเนี่ยพี่
ก็ไม่มั่นใจพี่มันมี3 คันมั้ง
ไม่อยู่นี่กี่วันพี่
โอ้โหนานพี่
โอ้พอดีเลย
เพราะว่าต้องถมตรงอีมอเตอร์คอร์สป่ะพี่เห็นปะที่ทางลงมอเตอร์คอร์สอะ
ฮะ
อีก5 ไร่อะตรงนั้น
เดี๋ยวคอย ดูเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆครับดูสระลูกนี้ครับจะสุดยอดขนาดไหนครับ
เนี่ย เนี่ย มันก็ไม
อาจารย์ขาวจัดให้ครับ
่รู้สิก็ทำตามสภาพนะก็ทำให้เขาให้ดีดิ
<laughs>
จะดีป่ะก็ไม่รู้
ดูท่าน ดูท่านผู้ชมครับนะ
ฮะเพิ่งมานะพี่ตะกี้เพิ่งมากึ่มกันนะ
เลิก แสดงว่าเพิ่งฟื้นนะดูครับถอดเสื้อ
โอ้โห ไม่ฟื้นนี่ยังไม่หยุดเลยมั้งนะ
ดู
เมื่อเช้าโอ้โหแน่นอนลาบไก่อร่อยแน่พี่ ผมบอกผมไม่สู้แล้วเลยอะยอมไม่ไหววะโอ้โห แดงแป๊ดเลยหมาหน้าตาตัวแดงมันนะเพิ่งเลิกแดงนะ
วิ่งสองคัน
สามพี่
คันไปแล้ว
สามคันนะทั้งหมดอะ
ไม่พูดถึงว่าเดี๋ยวนี้ อุ้ยอะไรเนี่ยพี่แตกไหมเนี่ยพี่
ไม่แตกวะ
แตกเนาะ
ไม่แตก
เก็บได้เนาะ ดูเงียบเหมือนกันเนาะข้างในเนาะ
โอ้โหพี่ถ้าเจอ
แต่ข้างนอกเสียงแรงเนาะพี่เนาะฟืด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 เนาะ
พอได้
สัมผัสการนั่งแมคโครครับผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะพี่ขนาดขับยังไม่เคยขับเลยนะ
เนี่ย
ขับยากไหมพี่ พี่ฝึกนานไหม
โอ้โห ฝึกกับมันพี่
นับไม่ได้ใช่ไหมพี่
อยู่ที่การคุกคีมันมากกว่า
เออเนาะ
12อะพี่
โอ้ อันนี้อะไรละ
นี่ 36อะ
โอ้
อยู่กับหมาทุกวันนะพี่ก็คิดแค่นี้
สุดยอดละ ขุดสระขุดอะไรเป็นนี่โอ้โหสุดยอดนะพี่
ไม่ช้ามันดูไม่ดีพี่มันเป็นเนินนี้ปะล่ะ
ฮะ
เราต้องตัดตัวนี้เพราะว่าเราปรับใหม่เดี๋ยวก็เราตัด slope ผมยืนนี่ปะล่ะ
อ๋อ
มันก็เตี้ยลงพอดี10 ล้อก็ไม่ห่างกันใช่ปะล่ะ
ฮะ
ถูกปะเราค่อยๆล้อให้กว้างมันเนี่ยเขาจะได้หมุนในนี้ได้ไง
อืม อืม
ตอนนี้เราก็กินง่ายปั้นขอบเสร็จตอนนี้เราก็ถากเลยไม่ต้องปีกแล้วอย่างนี้เลยแล้วนี่
อืม อืม เราเอารถลงข้างล่างไหมพี่
น่าลงอย่างนั้นนะพี่เดี๋ยวเราตายลงนะพี่
โอ้โห ยิ่งลึกยิ่งน่าดูนะเนี่ย
ใช่ปะเราก็
วิ่งลงข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาวางท่อพี่เราขอปั้นฝั่งนู้นไปหานู่นไปละ
ฮะ
แล้วก็ตีหัวนู้น
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ย่อพี่ตอนนี้เราก็เหมือนถมให้เขามากไปละ
ฮะ
ถูกปะ
ครับใช่
บางทีมันอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องถมให้เท่านี้ไม่ได้
ฮะ
ตัดดีว่าเราได้ดินเยอะหน่อยแล้วมันก็ดูดีด้วยมันแน่นเหรอ
พี่ดูยังไงให้มันเสมอกันเนี่ยมีที่วัดไหมพี่
ไม่มีอะ
แล้วใช้สายตา
เดี๋ยวตีเราได้ไปโคย
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ผมนึกว่ามีอะไรวัดแบบ
ไม่มีไม่มีฮะ
เสมอแบบโอ้โห ปั้นโคตรงๆอย่างนี้เนาะโอ้โหยากเหมือนกันนะเนาะพี่เนาะโอ้โหสุดยอดอะ
มันไม่ใช่สุดยอดหรอกพี่เราก็คร่าวๆเอาไว้
อืมต้องพูดถึงว่านี่โอ้โหยากเหมือนกันนะพี่ทำให้ตรงเนี่ย
ทีแรกมันโค้งมันก็ไม่มันก็อย่างนี้เขาก็วัดทิ้งให้เราใช่ไหมว่าคร่าวๆ
ฮะ
เราก็ใช้นี่นะพี่เดินทำทิวเอาไม่ดีมันก็คดเราก็แต่งนิดๆพอ
อื ม ฮะ
ตอนนี้เราคร่าวๆปากเสร็จแล้วเราก็ถากลงเลยไม่ต้อง ข้างๆเครื่องนะ
ดินแข็งนะพี่
ข้างล่างลองคุยมันพอได้พี่
แข็ง อืม แต่ข้างบนนี่อ่อนหน่อยใช่ไหมพี่
เนี่ยเขาว่าทางนู้นน้ำมันออกที่เขาเจาะบาดาลนะเขาวัดไว้
อ๋อ ดูครับด้านข้างครับโอ้ดินน่าจะปลูกของสวยนะพี่เนาะ
ครับ
ดินหน้าบนเนาะ อ๋อแสดงว่าที่เขาถึงตรงนี้เนาะที่ว่าปักหลักไว้เนาะ
ผมก็เลย นั่นแหละ รั้วหมดนะครับ
อ๋อใส่รั้วไว้โอ้โห
ครับ
ตรงนี้โอ้เยอะเลยพี่
นี่ตอนแรก มันมีสระลูกบอลใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับ
พอเราก็ถามพี่ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาจะมายังไงใช่ไหม
ครับ
ถ้ามาปุ๊บพี่กั้งคันเนี่ยเอามันไม่อยู่หรอก
อืม
ถูกปะเขาบอกมันมีสระเบรกผมพาไปดูข้างบนแล้ว
ครับ อ๋อ
มันมีร่องฝั่งนู้นเขาว่าเดี๋ยวเขาฝังท่อให้หน่อยเดียวแต่น้ำไม่ลงนี่มาแล้วเขาว่างั้น เขาเลยว่าให้เหลือเท่าอีถนนมาละ
ครับ
ขอบถนนมันก็ดูทางนี้มันดูอย่างงี้ดิ
อืม
ไม่ดีอะผมก็เลยเอาไม่ดีกว่าตัดให้มันเท่าข้าวๆอันนู้นดีกว่า
ครับ
ใช่ป่ะพี่ปานนี้มันก็เสมอหมดแต่นี้ก็ไปเสมอกระตูดของฝั่งนู้นมาละตูดตรงไอ้เนี้ยที่ต้นเอียงนะ
อ๋อ ครับพี่
ต้นไผ่ก็อีกทางนี้ก็ใกล้เคียงแล้ว
อืม
เราตัดแค่หัวนี้ออกพอแล้ว
โอ้คนขุดสาได้ไม่ธรรมดาแล้ว ต้องเรียกอาจารย์นะเรียกธรรมดาไม่ได้เนาะ
<laughs> ไม่อย่างนั้นแล้วพี่
ถ้าตักนี่พอว่านะถ้าขุดสาได้นี่โอ้โห
มันก็ไม่อย่างนั้นแล้ว
ทำ slope อะไรโอ้โหสุดยอดเลยพี่ เดี๋ยวมาอัปเดตสระลูกนี้เรื่อยๆครับจนเสร็จได้แล้วครับ
อ่า ครับ
เดี๋ยวว่างจากส่งของนี่ผมมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
<laughs> วันนี้ไปส่งมาเลยพี่
ที่ไหนพี่
รีบมามาเลยครับ
อ๋อ
2-3 วันที่แล้วไม่ว่างเลยลงแม่ละมาด
บ้าน บ้านพี่อยู่ตรงไหนนะ
ที่สองพี่
ที่ไหนนะ42
กม42 เลย
บนเนินนะ
ตรงไม่ใช่แอ่งนะพี่
อ่า
ที่ว่าทำถนนลงหน้าบ้านใหม่ๆอ่ะพี่ตรงนั้นแหละที่มีถังขยะ
แล้วก็หน้าพี่ขึ้นบนเนินมาละ
ไม่ขึ้นนะพี่ต้องเป็นแอ่งพอดีเลย
ขึ้นเนิน39ไปแล้วมอพ่อเลี้ยงยงใช่ป่ะ
ยังไม่ถึงพี่ถอยมาอีก
เอายังไม่ถึงไง
ครับถอยมาอีกพี่
ถอย
เลยที่ว่า
ยังไม่ถึง
ห้องเย็น
ยังไม่ถึงเอ้ยเลยโรงงานมันอารูแล้วนะ
ครับเลยมาหน่อยพี่ขวามือนะ
พอขึ้นเนินไปยังเลยยัง
ตรงท่อเลยพี่
ไง
ตรงท่อที่ว่าพังนั่นแหละพี่
ครับ
ตรงนั้นเลยบ้านนะครับ อยู่ตรงนั้นเลย ดูครับ
เมื่อตอนผมไปเด็กรถนะเนินพ่อเลี้ยงยงอะพี่คิดดูว่าเกียร์ว่างตั้งแต่บนเนินนู้นนะลงไม่มีอะ
โอ้
ไม่น่ารอดมาถึงทุกวันนี้
โห โอ้
เนินพ่อเลี้ยงยงไม่ธรรมดานะพี่
ใช่พี่
แล้วถามว่าลงขนาดนั้นแล้วก็ขึ้นเนินนั้นขึ้นไม่ไหวถอยหลังลงอีกอะ
โอ้
โอ้ ดีรอดตายไหมพี่
โอ้โหลงไม่ลดไม่ลง
ไม่ล่วงนะพี่แต่ว่ารถมันไหว
อ๋อ
พี่ว่าลงพ่อเลี้ยงยงไหวไหม
ไวพี่
ก็เกียร์ว่างแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงเสร็จแล้วก็ขึ้นเนินนู่นปะล่ะ
โอ้ รถหนักเหรอ
รถหนักรถเข็นแมคโครเนี่ย
โอ้
แต่
คันที่ FP8 นั่นไหม
ไม่ ที่ผมอยู่กับสั่งพ่อเลี้ยงเชิดอะที่สอตาสอจอที่อยู่สโอตะก้อนเนี่ย
โอ้ผมไม่ค่อยรู้แบบนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ที่ผมเป็นเด็กรถนะ บุญเชิดอ่อนแสงอะ เออนั่นแหละผม ลงเนินในเกียร์
แสดงว่าไม่ค่อยอยู่บ้านเลยกลับไม่บ้านเลย
ว่าง ใครผมอะ
ครับมาอยู่นี่ตั้งแต่เป็นรถนั่นเหรอพี่
ผม
มาอยู่ข้างบนเนี่ย
เป็น รถที่นี่นะ
เหรอ
แต่ว่างานเลนก็ไม่ผมก็ไม่เป็นแล้วตอนนั้นนะ
อืม
แล้วผมไปเจอคน
อืม
อุทัยคนนึง
ค่ะ
เขาก็สอนเราเนี่ยเราก็ดูอยู่เราอยู่กับเขาใช่ไหมล่ะ
ก็มีเพื่อนๆใช่ไหมพี่
อ่า นั่นแหละเราก็คลุกคลีนะพี่นะ
แนะนำเนาะ ไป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 เรื่อยเนาะตามรถเนาะโอ้โห
พอ
แสดงว่าสุดยอดเหมือนกันนะพี่มีลูกยัง
ผมอะ
ครับ
มีแต่ลูกคนอื่น
<laughs> ลูกนี่
แต่ก็เหมือนลูกเราเลยเฮ้
โอ้ โหปีนึงนี่กลับบ้านกี่ครั้งพี่
โดยไม่ต้องว่าเป็นปีแล้วพี่เอาแค่พอดี <laughs>
ใช่เหรอกลับเรื่อยเหรอ
ยังไม่ได้กลับเลยนะ
เป็น นอกจากเทศกาลหรอมั้งปีใหม่สงกรานต์อย่างนี้เนาะ
นั่นแหละพี่
ห่างกันก็โอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะพี่เนาะ <laughs> ผมนี่ไม่ห่างไม่บ้านแล้วนะอาทิตย์หนึ่งก็โอ้โหเคยอยู่ด้วยกันเนาะ พี่สุดยอดอยู่นะ
เราอย่างนี้มัน
ผมไม่ทำงานที่อื่นไม่ได้เลยผมอะอยู่กับเถ้าแก่นี่แหละอยู่กับลูกกับเมีย
ถ้าไม่งานผมก็ไม่มา พอดีที่นู่นไม่มีงานด้วยแล้วเขาก็อย่างว่าเศรษฐกิจอย่างนี้นี่มันก็ไปใหญ่โตมโหฬารไปใหญ่เลย แล้วผมว่าจะไม่ไปไหนแล้วนะ ก็ดีเหมือนกันนะมาแล้วก็คือมาแล้วจะรีบกลับอย่างแต่ก่อนมันก็ไม่ได้ปะ แต่เขาก็หาว่าข้ามเวลานั้นมึงก็มาแล้วมึงก็กลับมันก็ไม่ดีป่ะพี่
ครับใช่พี่
ถูกปะ
ใช่ถูก
เราหาว่าที่หายเวลามึงฝนตกมึงเสือกมาแต่แรงมึงไม่ช่วยกูเลย
ใช่ใช่พี่ พอเวลาจะมานี่ก็
ใช่ป่ะพี่
ยาก
เนาะ
ใช่พี่มันหลายอันหลายอย่างเนาะ
มันรู้สึกไม่ดีนะพี่เขาว่าเรา
ที่พี่พูดนี่ใช่เลยละ
เป๊ะเลย
ใช่เลยแหละคิดแบบนี้จริงนะพี่ เนาะ
แต่ผมว่าผมตัดอย่างเงี้ยถูกแล้วมันดูสวยกว่าตอนแรกมันถ้าเกิดเอาเท่านี้แต่เขาเท่านู้นอันนู้นเท่ากับถนนมันก็ไม่ได้มันทุเรศผมดูเลยว่าไม่คือ
ครับ
ตัดอย่างนี้ดีกว่าโคกหายปุ๊บตอนนี้มันเสมอกับฝั่งนู้นเลย
ดีน้ำไม่ออกนะพี่ถ้าน้ำออกนี่แย่เนาะ
ผมว่าจกให้มันออกตรงนู้นนะมันไม่ออกเขาว่ามันซึมแต่ถ้าเกิดว่าข้างล่างมันอาจจะออกตรงนู้นนะเราก็เอาไว้บวยเลยเราตีให้พื้นเท่านี้ก่อนพี่มันแข็งมาละตอนนี้เราก็จกลึกได้แล้วเขาเอาแค่พอดีไปละ เราก็กะยืนอยู่เท่าๆกันมันก็ไม่มีปัญหาเลย
เมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นอาจารย์ใหญ่อยู่
มนไป
เอาแมคโครลงไปโทรผมไปโทรพอดีแกเอามาจากไหนไม่รู้ลากจากไหนไปพี่
อ้าวมัน
ลงเนินพอดีเลยนะ
ไอ้ใหญ่มันกลับบ้านหรือ
น่าจะเข้าบ้านนะพี่
ใส่มาทำมุกขี่มั้งจบล่องส่วนกันนะ
แกไปทำงานที่ไหนไม่รู้นะ
ทีนี้เขาว่ากันนะผมก็ไม่มั่นใจแล้วว่าจกล่องทุเรียนกันนะ
อ๋อแกไม่ได้ไปกับ10 ล้อแบบ
ไม่
ขุดสระขุดอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็พอดีมันแยกกันมานี่มีวิ่งดินแล้วเขาก็เลยนี่มาหากับเราก่อนไงพี่
อ่ะจอดเลยนะ
ที่ไหน
นี่
ใช่จอดไม่จอด จริงมันเข้ามานี่ เลี้ยวเลยทีเดียวก็ได้แต่มันไม่มา
ติดมอไซค์มั้งเนี่ยโอ้ไม่น่าจอดมอไซค์ตรงนั้น
ไม่ใช่พี่จริงๆมันเข้ามานี่เลยเนี่ยก็วนหัวไปเนี่ยก็ถอยมาเนี่ย
จอดบัง
ไวด้วย
มาเสียบตรงนี้เนาะ
จริงครับพี่ว่าผมวะ
เนาะหัวเสียบตรงนี้เนาะ
ถูกว่าวนเนี่ยแล้วก็มานี่เลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกโอ้โหพี่ผมแล้วปวดหัวยังไม่หายเลยเนี่ย
ผมอยากลงรถเลยไม่เอา
โอ้พี่สามกลมอะ
ผมสุดยอดอะ
แป๊บเดียวนะชั่วโมงนะอยู่เที่ยงไงปะล่ะบ่ายโมงยังไม่ถึงดีหมด
โอ้ ยกละยกละดูครับ
โอ้โหพี่ดูดิเนี่ย
โอ้โหวิสเกอร์ครับ
อย่างนั้นนะสาม กลมอะขวดใหญ่ๆอะไม่ไหววะยอม
เจ้าของที่สุดยอดนะครับเลี้ยงโอ้โห
โอ้โห ไม่ไหวพี่ปวดหัวตึบตึบตึบเลยเนี่ย
ยอดจริงครับ โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด ใกล้เลิกงานแล้วไม่เป็นไร
โอ้โหปวดหัวพี่ยังไม่หายปวดเลยโอ้โห
กินได้ เอ็งก่อนสักหน่อย
มาขับกระแทกรถพี่แง่ไอ้รถขายรถไอ้อ้วนรถพี่แง่ตึ้ง ไม่ไหวว่าเมาเลยผมว่ามึนหมดนะ พี่กินเหล้าอย่างนี้กับเหล้าที่พี่เอามาอร่อยนะถ้าเหล้าอีที่ว่าเป็นขวดเรา
ผมเอามาติดรถตลอดเลยพี่
ปากแซหมดเลยผมว่ากินเข้ามามันไม่ไหวมันยังไงมันแซ่จ้ะนะ ถ้าเหล้าป่าที่พี่เอามาอร่อยวะ
พี่ แย่บอกกินผสมกันไม่ได้บอกเขายกให้ได้กินเหมือนเดิม
เงี้ย พี่แง่กินกับผมได้นะมันหวานนะพี่นะแต่ว่าเหล้าขาวไอ้ที่ว่าเป็นขวดเราเลยนะ
มันแรงเนาะพี่
มันไม่ไหวมันแซ่ปากมันเลย
แสดงว่าวันนี้เข้าบ้านใช่ไหมพี่
วันนี้ไม่น่านอนรถนะพี่ฝากเขาได้เขาบอกให้ฝากไว้เลย
อืม อืมอืม
หรือยังไงเราไม่รู้นะเดี๋ยวดูพี่แง่ก่อนลูกพี่ก็
อืม
เขาก็ว่าถ้าไม่นอนก็ฝากถ้าไม่ฝากก็นอนมีแค่นี้เนี่ย
ครับ กระบะสะอาดมากเลยครับ วิ่งงานทุกวันครับ เอาแล้วหนึ่งตัก ตักแป๊บเดียวครับ ดูครับ ระดับอาจารย์ขุดครับต้องแบบนี้
เนี่ยมันไม่อย่างนั้นนะพี่
โอ้โห สองตักโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะพี่เนาะ
แต่ว่ารถมันลงไวพี่มัน
ดู มือครับดูมือครับโอ้
ฮะ มันลงไวใช่ไหม
ผมนี่ไม่เป็นเลยครับดูครับโอ้โห
อ๋อพี่มันไม่มีใครเป็นหรอก
ดูทักษะครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับดูครับมือดูมือครับสังเกตที่มือครับ สุดยอดครับ แค่หมุนตัวเป็นนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะ แล้วหมุนตัว
พี่มันเลงยากนะล้อเราไม่ได้อยู่กับพื้นนะมันโดดไปทั่วเลย
โอ้ ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวครับโอ้โหประสาทสัมผัสครับสุดยอดครับ
นี่ ดูแค่นั้นเอง
เดี๋ยวผมชอบเรียกอาจารย์นะใครขับแมคโครครับรถเกรดอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดนะพี่
พี่ ถ้
ขับใครขับเป็นนี่โอ้โหสุดยอดเลยพี่
าใจเรารักกันเนาะ
โอ้แป๊บเดียวครับ นี่เสียบิ๊กเสียบิ๊กครับ เสียบิ๊กสามชา คนจะเซ็ก
ห้ามสูบบุหรี่ที่เนี่ยกินเหล้าได้อย่างเดียว ฮะ เขาไม่ให้สูบบุหรี่ให้กินเหล้าได้อย่างเดียว
โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนเลยครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ว่าไง
มาแล้ว จานแย่ สุดรอ แสดงว่าคนละเที่ยวนะพี่เนาะ
ถ้ารถมันแน่นๆนะพี่มันขับมันนะเนี่ย
ครับ
รถมันคอนไปนะ มันคอนเยอะนะไม่ธรรมดานะเนี่ย ผมเป็นไงขับทีกูรูปร่างอย่างนี้เลย ผมหัวล้อกากเลยอะผมเป็นไงบอกโอ้โหเชี่ยมันโดดชิบหายเลยว่าเลยมันหลวมมันใช่ไหมมันก็กระชากแล้วเบาะก็อยู่อย่างนี้คลักอย่างนั้นนะแง
ครับ
แบบโอ้โหเชี่ยแม่งขย่อนหมดเลยกูไม่ไหวว่ะ นี่นะมันผิดจังหวะหน่อยเดียวเห็นไหมมันเอาเรื่องเลยมัน
ใช่พี่
คงเคงจริง
ครับ โอ้โหเต็มมุกกี้เต็มมุกกี้เยอะ
เดี๋ยวเราตัดนี่ก็พอดีเราอยู่ข้างก็ใกล้เราแล้วนะ
ครับ ครับ
ก็ง่ายแล้วนะ หลังแง่นี่มือไม้อ่อนมายกมือไหว้ตามขึ้นเลยเฮ้ย ใส่จะได้ดี
เอ้าแกลงไปแล้วเหรอ
ไปแล้วนู่นนะรออีกเป๊กแล้วนะ
โอ้ ผมว่าอยู่ เออ
ทุกเป๊กเลยอะ
นึกว่าอยู่บนรถ
อย่าไม่ได้แล้วรอไปแล้วเนี่ยถึงเวลาถอนแล้วล่ะ
โอ้ เติมน้ำแล้วครับอาจารย์ครับ
เราเริ่มมันเรื่อยๆแล้วพี่ดูแล้ว กินข้าวไม่เข้าเลยผมกินข้าวเหนียวก็ไก่ที่เดินมาจะอ้วกแล้วอะไม่ไหวอะ
ถอนก่อนถอนก่อนอาจารย์
จานถอนแล้ว
ถอนหรือฝังไม่รู้ฝัง
สงสัยจะแย่เลยนะ
เย็นๆนะ ถึงบ้านอีก ถอนอีกก่อนกินข้าวอีกโอ้โห
โอ้พี่บางทีไม่กินเลยหลับเลยผมไม่ไหววะ ไม่ได้ถ้ากึ่มเข้าบ้านเจ๊ได้พี่ขับรถกลับแล้วนะได้แล้ว
อืม
ไม่ได้พี่บางทีมัน
ครับ
เกินอัตราเราก็ไม่ไหวนั่นพอเลยเป็นไง
ร้อยครับคลิปนี้ครับเก็บรถแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เลิกงานแล้วครับ เก็บรถแล้วครับ ดูครับ ดูอาจารย์ครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้สวัสดีครับ